สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lit Life วันนี้ฝนตกนะครับเราก็จะไปส่งแม่เรียนภาษาอีกแล้ว ปกติเราเดินไปวันนี้เราก็จะไปแบบรถเมล์บ้างมาดูว่ารถเมล์ที่นี่จะเป็นยังไงนะครับ เป็นโอกาสอันดีที่ฝนตกวันนี้เราจะได้เปลี่ยนวิธีการเดินทางตอนนี้ฝนยังปล่อยๆอยู่
มาพอดีอ่ะค่ะ
รถเมล์มาแล้วข้ามไม่ทัน เนี่ยป้ายอยู่ตรงเนี้ย รถมาเนี่ย
No service
ไม่ทันบ๊ายบาย ไอ้รอคันต่อไปก็ใส่เป็นเวลาเลิกงานนะครับรถมากันเยอะเชียว
เวลาเลิกงานไง
เตรียมตัวครับทุกคนถนนโล่งแล้วหลังรถคันนี้แหละเฮ้ยนี่ไงมาแล้วใช่หรือเปล่า คือพอดีเลยนี่เราจะใช้บัตรนี้นะแม่ให้ผมมาใช้ยังไงไม่รู้มาดูกัน รวดเร็วเกินไป เดี๋ยวต้องยังจะได้3 ดอลน่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต้มแล้วจ้ะ
แต้มแล้ว3 ดอลก่อน
ค่ะ
ในรถแล้วทุกคนนี่นะบัตรนี้นะเราก็จะเติมเงินเข้าบัตรนี้ใช่ไหมคุณแม่
นั้นผู้โดยสารทั่วไปนี่บัตรนักเรียนจะเป็นสีเขียว ราคาก็จะประหยัดกว่า
อ๋อก็ว่าทำไมเมื่อกี้แม่ถูกกว่าของผมผมตั้ง3 ดอลน่ะแล้วมันจะไปที่ไหนแล้วแต่สายใช่ไหม
เออ แล้วที่สายไปไหนไปไหนแต่เข้า
3 ดอลก็ได้ขนม2ถุงนะทุกคนปกติเราเดินนะทุกคนแล้วก็มารีวิวรถเมล์ออสเตรเลียกัน ที่เมืองอดิเลดทางเดินพวกนี้ก็เป็นทางที่ผมกับแม่เดินประจำนะถ้าไปไหนมาไหน ก็จะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี น่าจะคุ้นเส้นทางกันอยู่ วันนี้ฝนตกหนาวมาก ถ้าจะลงก็กดปุ่มแดงเนี่ยนะทุกคนมีปุ่มแดงก็เหมือน ประเทศไทย ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว เรียบร้อยการนั่งรถเมล์ที่ออสเตรเลียนะทุกคนนี่เราก็จะไปหาขนมอยากซื้อขนมไปนั่งรอแม่เรียน นี่เป็นห้างเหมือนกันดิ ราเมง11 ดอลเองอันนี้ก็พวกธัญพืช เฮ้ยน่ากินนะแม่สนใจก็ Hot Chili Cashew 250 กรัม ขายเป็นกรัมนะทุกคน
9.80. Thank you. 20 cents change.
Thank you.
Thank you. See you later.
แต่แล้วทุกคนได้ถั่วไปนั่งกินเล่น ทุกคนนี่ลอตโต้
มีหลายอย่าง
มีหลายแบบเลยแต่รางวัลใหญ่สุดก็ Super Bowl เออใช่ Powerball ต่างประเทศก็มีสักคิ้ว 3 4 5 มิตินะทุกคนให้เรามันโผล่เส้น Rundle Mall เส้นหลักเส้นนี้คือคืนที่สุด เฮ้ยอยากกินชามุก ทุกคนแม่ไปที่นั่นอีกแล้วนะแต่คงรู้ว่าที่ไหนนั่นแหละ ผมไปซื้อชามุกดีกว่า ขี้เกียจตามไปวันนั้นเราลองอันนี้ไปแล้วนะไอโคโค่น่ะวันนั้นผมลองไปแล้วนะใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูคลิปไอตรงมุมไหน ตรงมุมไหนสักมุมเนี้ยอย่ามันเด้งขึ้นมาโอเค กลับไปดูนะโคโค่ที่นี่ผม กินแล้วก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาลองอีกร้านหนึ่งนะครับ มาดูว่าจะอร่อยไหม อันเนี้ย gongcha เราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงคนเยอะเหมือนกันนะ 5.8 นะทุกคนสั่งแบบ original นะทุกคนใน number 2 อ่ะnumber 2 please large 6.40 นะครับไอชามุกแก้วใหญ่ กินทั้งทีต้องกินแก้วใหญ่นะครับ จะมากินแก้วเล็กไม่ได้นานๆเรากินทีใช่ไหม เราไม่ได้กินบ่อยๆ ทุกคนกินให้มันหายอยากกันไปเลย ตอนนี้ก็รอคิวอยู่นะครับ ผมออเดอร์ที่ เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็เรียกเองแหละเออโอเค ได้แล้วทุกคน number 6 ได้แล้วนะทุกคน ผมว่าอร่อยกว่าโคโค่นะ คือชามันก็คล้ายๆกันหมดแหละ แต่ผมว่ามุกที่เนี่ยเด็ดกว่า คือโคโค่มันแข็งกว่าทุกคน อันนี้มันดูนุ่มแล้วก็หนึบกว่า โคโค่มันจะแข็งกว่า ไม่รู้ว่าเป็นแค่วันนั้นหรือเปล่านะ วันหลังผมอาจจะลองให้โคโค่แก้ตัวอีกทีก็ได้ แต่ตอนนี้ผมให้อร่อยที่สุดนะครับ ที่ผมลองมาตอนนี้นะ ลองแค่2ร้านเองที่รู้จักก็มี2ร้านนี้แหละ โคโค่กับ gongcha นี่นะครับวันนั้นผมให้โคโค่4ใช่ไหมมุกอ่ะ นี่ผมให้ประมาณ 6.8 เลยนะอันเนี้ย <laughs> ยังมี8นะฮะ 6.8 ก็คือกินอร่อยแหละกินเพลินกินสนุกเลยอ่ะวันหลังถ้าผมยังไม่เจอร้านใหม่นะผมก็คงกินร้านนี้แหละเดี๋ยวตอนนี้เดินมาหาแม่ก่อนนะครับ ลาไปกับ gongcha ก่อนตอนนี้ เป็นไงครับการเดินทางด้วยรถเมล์ของผมนะที่ Australia ก็จบไปนะก็มีแค่นั้นแหละก็ถ่ายมาวันนี้ได้มีโอกาสนะเพราะว่าฝนมันตกใช่ไหมนี่ผมเอาร่มมาด้วยนี่ฝนมันตกเตรียมร่มมาด้วยมาส่งแม่เรียนหนังสือนะครับมาเรียนภาษา เพราะว่าเขาจะได้เรียนภาษาฟรีนะคนที่ได้วีซ่าอะไรพวกนี้เขาจะได้เรียนภาษาฟรีอยู่แล้วนั่นแหละรถเมล์ที่ผมนั่งมานะเหมือนที่ประเทศไทยไหมดีกว่าเนาะแบบความสะอาดความอะไรเงี้ยแล้วก็ มันใหม่กว่าใช่ไหมเออระบบอะไรก็ดีกว่าก็เหมือนเกาหลีอะไรพวกนี้ปะที่ผมเคยเห็นนะผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะตอนนี้ก็มารอแม่เรียนหนังสือนะครับก็คงไม่มีแล้วแหละวันนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปซื้อชามุกนะเออใครยังไม่ได้ดูคลิปโคโค่นะเนี่ยผมก็ซื้อกินหมดเลยผมว่าอันนี้อร่อยนะวันหลังผมก็คงไปกินอย่างอร่อยกินจนหมดเลยเนี่ยเอาไปใส่น้ำแทนละนี่ผมมานั่งทำงานนั่งตัดคลิปอะไรนะครับเตรียมอัปโหลดคลิปนะครับก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละใครชอบคลิปผมก็กด subscribe ไลค์แชร์นะครับถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะอย่างผมถ้าผมทำได้ผมจะไปทำให้ดูนะใครอยากดูอะไรใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับอย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเผื่อผมทำอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพราะว่าทำคนเดียวนะมันก็เหงาๆเนี่ยดูดิ นะเหงาเหงาอยู่เนี่ยนะเพื่อนก็ไม่มีนะครับก็อยู่คนเดียวก็อย่างน้อยก็คอมเมนต์มาพูดคุยอะไรก็ได้ผมจะอ่านนะครับอันไหนตอบได้ก็จะตอบนะครับขอบคุณมากที่ดูกันจนจบนะครับยังไงก็คลิปนี้ Lit Life ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe บาย Thank you.